ต้องบอกว่าทั้งสวยทั้งเก่ง แถมยังขยันมากๆอีกด้วยนะคะสำหรับนักแสดงสาวจอยรินลณี ผู้คร่ำหวอดอยู่ในวงการบันเทิงมานานกว่า ยี่สิบห้า ปีไร้ซึ่งข่าวเช้า ฝากผลงานปังๆเอาไว้มากมาย ทั้งงานแสดงพิธีกรหรือจะเป็นนางแบบ แต่ปัจจุบันอีกหนึ่งบทบาทของสาวจอยก็คือการเป็นนักลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ด้านการลงทุนต่างๆ ซึ่งสาวจอยบอกว่าตอนเด็กๆถ้าได้เงินมาจะเอาเงินไปซื้อทอง และนำทองไปให้แม่เพราะคิดว่าถ้าทองเป็นของแม่เดี๋ยวอนาคตมันก็จะต้องเป็นของเรา พอเริ่มโตขึ้นก็เล่นในเรื่องของการลงทุนรวม ซื้อหุ้นกู้ซื้อทอง และก็เริ่มขยับมาซื้อเพชร แล้วก็เริ่มขยับมาซื้ออสังหาริมทรัพย์ คอนโดประมาณนี้ แต่ที่ทำเอาทุกคนพูดกันปากต่อปากยืนหนึ่งติดโผมาตลอดคือความสวย ความน่ารักและความเป็นกันเองของสาวจอย เพราะแม้แต่พิธีกรอย่างหนูแหม่มสุริสุริวิภายังต้องเอ่ยปากชมว่านั่งตรงนี้จอยสวยมากและทุกครั้งที่เจอคนที่ติดโผดาราที่สวยกว่าในจอ หนึ่งในนั้นคือจอยหนูจะติดโผนั้นตลอด นั่งอยู่ตรงนี้หนูแหม่มขอเถียงเลยว่าตัวจริงสวยมากๆ ในขณะที่นักแสดงหนุ่มโออนุชิตก็ยังยืนยันว่าสาวจอยนั้นตัวจริงสวยกว่าในจอมากๆอีกเช่นกันนะคะ